น้องก้อยก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับ น้องก้อยครับ เตรียมตัวกลับลาวแล้ว <laughs> น้องคนสวยก็เตรียมกลับแล้วครับ ครบแล้วเหรอครับ ซื้อของกลับแล้ว โอเคครับ โชคดีนะครับ ส่วนแม่ค้าสาวแรกเราก็เก็บของแล้วครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมมาใหม่นะครับ นี่ครับกำลังจะลงไปขึ้นแพนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ให้ดูบรรยากาศแพ
ปนี
ขายดีปะเก็บของแล้วครับแม่ค้าก็เก็บของแล้วครับ ตลาดวายแล้ว นี่ครับ ของที่รอเอาข้ามลาวนะครับนี่ครับเนี่ยน้องเจ๊คนสวยกับน้องคนสวยครับเนี่ยเนี่ยครับ มาซื้อของซื้อของไปขายเหรอครับโอ้อันนี้ซื้อไปใช้นะครับ อันนี้คุณแม่กับลูกสาวเหรอครับ โอ้อันนี้น้ากับหลานนะครับโอ้โหคุณหลานสวยมากครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อญาติ
หยาดหยาดน้ำนี่แหละครับ
ยาฟ้า
หยาดฟ้านะครับ น้องหยาดฟ้าคนสวยครับ โอ้โห สวยมากครับ น้องมาซื้อของไปใช้นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ของที่เตรียมตัวข้ามลาวนะครับ นี่ครับแม่ค้าก็ทยอยเก็บของครับ ตลาดวายแล้วครับ น้องก้อยก็ยืนรอน้องกุ้งอยู่นะครับ นี่ครับ น้องก้อยคนสวย คนสวยของราชาปลาแดกก็ใกล้กลับแล้วนะครับ ส่วนส่วนแม่ค้าหอยก็เก็บ หอยก็ขายไปหมดนะครับ เอากลับลาวครับ โอ้อันนี้ไปส่งครับ ขายหมดแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว ดูบรรยากาศยาวๆครับ ให้ดูบรรยากาศยาวๆตอนตลาดวายนะครับนี่ครับแม่ค้าทยอยเก็บของครับ ก้อย น้องกุ้งไปไหน เอ้า กุ้งกลับไปก่อนแล้ว โอ้โหเลยไม่เห็นหน้าเต็มๆเลย นี่ครับ มีชาวต่างชาติที่ได้เมียไทยครับ ก็มาเดินตลาดนะครับ บรรยากาศหลังตลาดวายครับนี่ครับหนึ่งตึงนี่ครับ ตลาดตลาดวายแล้ว เก็บของกลับบ้านกันครับ ดูเป็นไรอ่ะ ดูหน้าตาทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ครับ น้องจ๋าคนสวยจ๋ายิ้มหน่อย นี่ครับ ให้ดูยาวๆนิดนึงครับนะสม เห็นเห็นรถผมแล้วใช่ไหมอ้าวโอเคครับ เดี๋ยวนะสมนี่จะกลับลาวครับ ส่วนเมียจะนั่งรถกับผมนะครับ ไปไปที่อำเภอโพนพิสัยขายโพนพิสัยพรุ่งนี้นะครับ ส่วนภรรยาของน้าสมนะครับ ครับ ตลาดวายครับ น้องว่าเป็นไอ้เบิร์ดบอ
บอไปฝากมะเขือไปให้ยายใหม่ห้าโล
โอเคได้ได้
อยู่หัน
อืมค่าฝากหอมแก้มทีหนึ่ง ตอนเช้านะโทรโทรบอกแล้วหรอบอก อืม โอ้ นี่ครับ ดูดูน้องคนสวยต่อนะครับ น้องคนสวยมาซื้อเชื้อเห็ดนะครับนี่ครับ ยาวๆเลย ตามยาวๆครับนี่ครับเชื้อเห็ดอะไรแม่
มีทุกเห็ดค่ะ เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงก
โอ้โหเชื้อเห็ดปวก
นางฟ้าภูฐาน
อันนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ
อันนี้เห็ดฟาง
นี่เห็ดฟางครับ ไปแล้วครับ คุณหลานก็
ขาว
ละโงกเหลืองขาว เตรียมตัวกลับลาวแล้วนะครับ เสียบุญมาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะมาโม้อะไรอยู่แถวนี้ โอเคครับประมาณนี้ครับคลิปมันจะยาวไปครับคนดูเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ ครับนี่ครับ นะครับ หลังตลาดวายโอเคโทษนะครับ มาจบที่น้องก้อยเหมือนเดิมก้อยบ๊ายบายหน่อยแล้วจะจบคลิปแล้วเนี่ยบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายเออโอเคจบคลิปครับผม